ข้อสอบเก่ากลางภาคปี 61 ข้อ 3 ข้อ 3.3 เขาต้องการให้เราบอกนิยามนะ พี่ขอข้ามไปที่ 3.4 เลยนะคะ ข้อ 3.4 ค่ะ เขาให้เราเขียนเส้นชั้นความสูงที่มีค่า contour interval ที่ 0.5 เมตร ก่อนจะเขียนเส้นชั้นความสูงเราย้อนไปที่ 3.2 ก่อนค่ะ เทคนิคส่วนตัวของพี่นะคะ พี่จะชอบวงค่าระดับที่มีค่าน้อยที่สุดของทั้งหมดที่เราจะเขียนและค่ามากที่สุดที่เราจะเขียนเอาไว้ก่อนนะ จากนั้นทดเอาไว้ค่ะคำว่า contour interval ที่ 0.5 เมตร หมายความว่า เส้นชั้นความสูงของเราจะมีค่าความต่างระดับของความสูงอยู่ที่ 0.5 เมตรค่ะ ค่าระดับที่น้อยที่สุดคือ 68.9 เมตรเนาะ ดังนั้นเส้นแรกพี่จะเริ่มที่ 69 เมตร จากนั้นความสูงต้องห่างกัน 0.5 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเส้นต่อไปจะเป็น 69.5 เมตร 70 70.5 เมตร หรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือให้เพิ่มทีละ 0.5 เมตร ตัวนี้โจทย์จะเป็นตัวกำหนดนะคะ เพราะฉะนั้นดูที่โจทย์ด้วยนะ จากนั้นค่ะ ค่าระดับสูงสุดของเราคือ 72.61 ดังนั้นพี่จะเขียนเส้นชั้นความสูงถึงแค่เส้น 72.5 เพราะถ้าพี่บวกอีก 0.5 ก็จะเป็น 73 เมตร มันก็จะเกินไปเนาะ ก็จะไม่ได้เขียนอยู่ดีนะคะ จากนั้นค่าระดับที่เราเขียนไว้ตรงนี้เป็นค่าระดับณจุดต่างๆ ในแต่ละ station ที่พี่ลอกมาจากข้อ 3.2 นะคะ ก็คือตรงกลางพี่ให้เป็นแนว center line ก็คือแนวศูนย์ จากนั้นก็เป็นไปทางขวา 50 15 เมตรเนาะ ทางซ้าย 50 15 เมตร จากนั้นค่ะ เรามาแบ่งช่วงของเส้นชั้นความสูงทีละช่วง 69.990 ถึง 70.750 ระหว่าง 2 ค่านี้มีเส้นชั้นความสูงเส้นไหนบ้างเราก็ขีดไปนะคะ ก็จะเห็น 2 เส้นเนาะก็คือ 70 กับ 70.5 ที่อยู่ระหว่าง 2 ค่า ต่อไป 70.750 ค่ะ กับ 71.020 ก็จะเห็นแค่เส้นเดียวเนาะก็คือ 71 ช่วงนี้ห่างกันไม่ถึง 0.5 นะคะ ก็จะไม่เห็นเส้นชั้นความสูง ช่วงต่อไปค่ะ 71.240 ถึง 72.070 ก็จะผ่าน 71.5 กับ 72 72.070 ค่ะ กับ 72.530 ก็จะเห็น 72.5 ให้น้องๆดูว่าระหว่างค่าระดับ 2 จุด มีค่าไหนบ้างที่เราทดไว้ที่มันอยู่ระหว่าง 2 ค่านี้ ถ้าค่าไหนอยู่ก็ไปขีดนะคะ ส่วนแต่ละขีดห่างกันเท่าไหร่ให้เทียบเป็นบัญญัติไตรยางศ์เอานะ ถ้าในข้อสอบเวลาเรามีค่อนข้างน้อยนะคะ น้องๆก็ใช้การประมาณเอาได้ ไม่ต้องถึงขั้นไปวัดแล้วก็เอามาคำนวณ แบ่งให้ครบทุกจุดค่ะ ไปเร็วๆนะ ให้น้องๆลองแบ่งเองนะคะ แล้วก็ลองมาเทียบดูว่าเหมือนกันไหม ถ้าไม่เหมือนแล้วน้องๆมั่นใจว่าตัวเองทำถูกให้ท้วงพี่ได้นะ เพราะบางทีพี่อาจจะมองผิดไปนะคะ จากนั้นค่ะเรามาลากเส้นต่อจุดที่มีค่าระดับเหมือนกันเข้าด้วยกันค่ะ อย่างจุดสีม่วง 72.5 ใช่ไหมคะ พี่ก็ลากต่อเข้าด้วยกัน 72 ค่ะ 71.5 71 70.5 70 71.5 72 72.5 70.5 70 69.5 แล้วก็ 68.9 ค่ะ หลังจากเราลากเส้นชั้นความสูงแล้วนะคะ จะมีวิธีเช็คอยู่ 2 อย่าง ข้อแรกค่ะ เส้นชั้นความสูงห้ามตัดกันเด็ดขาด ยกตัวอย่างเช่นแบบนี้นะคะ ถ้าน้องๆเห็นจุดไหนก็ตามที่ตัดกันแสดงว่าเราทำผิดนะ ให้ย้อนกลับไปดูการแบ่งช่วงนะคะ อย่างที่2เลยก็คือเส้นชั้นความสูงจะต้องลากจากด้านหนึ่งออกอีกด้านหนึ่งแบบนี้ค่ะ หรือเป็นวงเนาะที่ต่อกัน จะไม่มีการลากเส้นอยู่ในพื้นที่และเส้นขาดนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมุติเราลากเส้นชั้นความสูงตามปากกาที่พี่ลากอยู่นะคะ แล้วมันไปสุดแค่ตรงนี้ หมายความว่าไม่มีจุดไหนและที่มีค่าระดับเท่ากันให้ลากต่อได้ ถ้าขาดอยู่กลางพื้นที่อย่างนี้นะคะ แสดงว่าผิดเหมือนกันนะ มันจะต้องลากไปจบอีกด้านหนึ่งได้นะคะ ให้ลองกลับไปเช็คการแบ่งช่วงดู เรียบร้อยค่ะ ข้อ 3.4